สวัสดีครับอยู่ผมช่างเอส Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานนะครับ MacBook Air นะครับ โมเดล เอ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในอาการตัวหน้าจอแตกนะครับ เนี่ยก็จะแตกตรงมุมด้านขวานะครับ มันก็จะมีรอยแตกมาเลย เดี๋ยววันนี้ช่างเอิร์ธจะทำการเปลี่ยนจอในกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น ตัวขอบยางนะครับ ที่ว่าเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หน้าตาของตัวขอบยางใหม่มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ที่ว่าเราจะเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ลูกค้าครับผม ก็สำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเฉพาะตัวใน อ่าตัวนะ ตัวจอในของลูกค้านะครับ ที่ว่ามันแตกมาเนี่ยไอตัวกระจกนะครับ หลังจากเปลี่ยนไปมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นก่อนทำนะครับ ก็คือมาให้ดูคร่าวๆนะครับ อาการจอ จอแตกนะครับ สำหรับตัวหน้าจอของ หน้าตาของจอในก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ มันก็จะเป็นกระจกชั้นด้านนอกนะครับ ก็ค่อนข้างบางนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้งานนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะถนอมตัวหน้าจอให้มันใช้งาน ได้ยาวๆนะครับ ก็พยายามอย่าให้มีอะไรเข้าไป ขวางมันนะครับ เวลาปิดจอก็เช็คให้ดีๆก่อนว่ามีเศษอะไร อยู่บริเวณคีย์บอร์ดหรือเปล่า เวลาพับจอลงมาอะไรเงี้ยครับ มันเดี๋ยวมันจะ ทำให้ไปกดหน้าจอทำให้แตกนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอาอาการของจอในนะครับ ที่ว่าแตก เดี๋ยวช่างเอิร์ธเปลี่ยน เสร็จเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหลังจากเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ